สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็อยู่กับช่อง
จะแล้วมั้ย
และนี่นะคะเราก็จะมา reaction behind the scene F4 Thailand นั่นเอง
ใช่
ก็คือ 4 EP รวดเลย
ใช่มี5 6 7 8ไปเล
ใช่ก็คือแบบว่า react ไปเลย4อัน
ย
เพราะว่าแบบตอนมันสั้นนิดนึงแล้วก็เออมายำลงกันเลยทีเดียวจบ
เออก็คือแบบ ใช่แบบอยากให้แบบดูแบบต่อๆแบบไปเลย
ตัวยาว ก็คือของตอนที่5ก็คือซีนปะทะเดือดๆอ่ะยังไงคือ
อ่ะ
feel แบบว่าที่เรื่องฮานะ
ซีคือแบบว่าเหมือนแบบรู้ว่าฮานะเนี่ยเป็นคนทำแบบนางเอกอย่างนี
ก็คือทำอะไรบ้างไป้ค่ะเริ่มเลย
เธอทำอะไร
ฮะเราสั่ง room service ไปให้
มันต้องแบบว่าส่งอารมณ์ถึงกันในนี่มากเลยอะ
กำลังซ้อมซีนเพราะซีนนี้ไบร์ทเล่นยากมากก็ครับ ไม่เคยเห็นไบร์ทตั้งใจ
ตั้งใจหลับโอเค
ไม่รู้แต่เฟรมนิ่งก็คือเหมือน freeze frame อยู่นะ อ๋อ เปล่านะนี่เป็นวิดีโออยู่
เก่งมาก สมบทบาทมากเข้าตั้งแต่เช้า
หลับจริงค่ะดูออก
จริงๆผม ไม่ได้อยากนอนแต่ว่าช่วงบ่ายเขาบอกว่าต้องแบบนอนเยอะแล้วปวดหัวมากๆเลยจะทำการเตรียมร่างกาย
โอเค
พร้อมจะเข้ากับฉากตอนต่อไป ครับผมฝากตัดให้ดูดีด้วยครับ
<laughs> แล้วดูผมดิ
นี่ตายดูดีด้วยก็คืออย่างนี้ค่ะ หลับจริง
เหนื่อยแหละ
โอ้ยซีนนี้
ไม่น่าเขาทำไมเขาหลับอยู่อะ
เขาไม่อยากเห็นไง
ตลกอ่ะ โอ้
เอ้ยแล้วคือน้องวินคือแบบ
ย ฉากปะทะแล้ว
เริ่มเลยคุณหนูกวิน
อุ้ย เออ
ต้องมีการถอดแว่นก่อนต่อสู้เลยนะ
จริงเขาต้องถอดแว่น
แล้วใส่แว่น
ตกใจไหมตอนฟาดเขาลง
ตกใจดิ ตบเปรี้ยง ดึงหน้าก่อนเลย
ดูนะ รู้เลยสำเนียงอุ้ยอ๋อตอนที่แบบแว่น
แว่นไม่ยอมเข้าสักที
น้องเขา เอ็นดูอ่ะ
เสื้อมันแบบ
คนละคนกันเลยกับตัวจริงอ่ะ
เสื้อมันเป็นไหมพรมฟ้าเลยแบบมันแบบไม่เข้ากันเลย
อุ้ยแว่นตกแต่แว่นตกก็ไม่ได้เข้าใจปะ
เออ
ห่วงแว่นอ่ะ
แล้วแว่นคือทนนะ
น้องโมโหแล้วโมโหแล้ว
อร่อยแล้ว
แล้วแว่นคือทนไม่ไหว
เอาแล้ว
มันไม่อร่อยใช่ไหม เลยต้องรีบกินให้หมดไงอ๋อ
โอเค เด็กเล็กมาก
อะไรของเขาเนี่ย
เด็กเล็กอะ
เออเด็กอ่ะเออ
แล้วก็อีพีที่6คือสวนสัตว์กับชาวแก๊ง
ก็แบบว่าสี่คนนั้นที่แบบว่าไปสวนสัตว์ด้วยกัน
ไปเริ่ม
เฮ้ยเร็วๆแกมันดังอีกแล้วอ่ะแกเป็นไรอ่ะมันแจ้งไงแต่ช้าแต่ช้า
วุ่นวายเหลือเกินเด็กฉัน
โอเคแดกแม่งนะ
แล้วยังไม่ขัดก่อน
เมื่อกี้ก็คือที่ผมแบบกินก่อนไปอยู่กินจริงแบบเข้าไปแบบในท้อง
เฮ้ย
สวัสดีครับอันนี้เพื่อนรักผมครับแนะนำตัวหน่อยปีเตอร์อันนี้ปีเตอร์ครับ
ปีเตอร์
โอเค
อันนี้ทอม อันนี้เจอรี่ไม่ใช่
ก็จริงกับน้องแก้ว
ใช่ทุกวันนี้ก็น้องๆก็ให้ความร่วมมือดีครับ ก็น้องๆก็ให้ความร่วมมือดีครับให้ความร่วมมือดีครับความร่วมมือดีครับ วันนี้ทุกคนทำงานเต็มที่มากๆแล้วก็หวังว่าน้องๆจะได้ค่าตัวที่เหมาะสม
ค่าตัวที่เหมาะสม โอเค รักเอยเตยหอมสุดๆ
คือเอาจริงๆอะพอมันเป็นไทม์อะเราก็กังวลว่าแบบเฮ้ยมันจะดูอันธพาลไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเวลาไบร์ทโกรธมันก็มีมุมน่ารักอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบว่า
แต่ไทม์มันคือเด็กอ่ะมันแบบเด็กเลยอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมมึงกูตีใช่ไหมดูว่ามันทำไอติมหล่นหมดเนี่ยมีกี่ตัวไหมหมดเลยเออเท่หมดแล้วเท่เท่
เท่
วันนี้ชอบซีนไหนสุดเลยจะต่อยกันเนี่ยที่จะต่อยกันเนี่ยว่าต่อยกันเนี่ย
โอ๊ยโอ๊ยกี้มึงพูดอะไร
เจ็บไหมนี่ เลือดอ่ะพี่เทน
มวยมันอะไร
ไม่ตลกเหรอวะเราพีมเล่นไม่ขำหมอ
เอากันละ
โอเค โอเค คนสนุกคือตูค่ะ
โอ้
แล้วก็คือ EP 7
สี่
ซีของเราทุกคนอ๋อ
อันนี้ต่อยกันได้เลย
แล้วแบบ นอนลูก อุ้ย เอ็นดูอ่ะ
เออไม่อยู่ดี
พัดลมคนละอันไปเลยจ้า
ไอ้ทาม กูเบื่อที่จะมาทั้งคืนแล้วเหมือนกันนะเว้ย มึงไม่ต้องไปเสียเวลาคุยกับแม่งหรอก ยังไงมันก็เห็นเราเป็นคนนอกอยู่แล้วนี่
เออ เอ็นดูน้อง
อะไรมันยากตรงไหนเนี่ย
เออเจ็บคอเลยเนี่ย
เออภาพฟอลโล่ของฉัน
ไปสั่งให้ดูตั้งใจมาสั่งเอง
ผมไม่ได้ตั้งใจอะไรแล้ว
โอเค
ไม่โดนเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้
6 hours later.
อันนี้หมดเลยกันจริงๆอ่ะ
อุ้ยกระเด็นไปไหนก็ไม่รู้
เสียกล้องไปนิดเดียว มันได้ยังไงเราก็เป็นผู้ชนะไง โอ้โห
เล่นไม่ออกข้อเลย
เห็นแบบว่าก่อย่าเลยอ่ะ สุขสันต์วันเกิดทำหนึ่ง
แม่คือมันมือชมไม่ไหวแบบนี้
จริง
เอาจริงป้าวันเกิดทางแบบเปิดแบบงานอะไรสักอย่าง
ตัวรถ
เออ
เอาเกิดทำ Happy birthday ไทม์เลยนะครับวันนี้ขอให้น้องไทม์มีความสุข
ดูดิหล่อมาก
เกิดอะไรผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
นั่นไง
แต่ว่านี้ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่เอาค่าตัวเพราะว่า
ทำไมครับ
ผมจะกลับพร้อมมันนี่
โอเค
Happy birthday to you
วันเกิดอะไรหรออะไรเนี่ย
จะรีบไปไหนอ่ะ
แล้วตอนที่โยกคือแบบโอ้โห
นี่ไง
บทสุดหนักของวิลโอ้ยอุ้มน้องไม่ขึ้นเหรอ
หนักไหมครับ
สบายจริงๆอ่ะเดี๋ยวดูหน้าผมนะ ถ้าเป็นดิวอาจจะ
ผมเป็นจอมเว้ย
พี่วินเขากำลังฟิตกล้ามไง
โชคดีว่า ฟิตเนสทุกวันห้องน้ำ
โอเค น้องวินตลกอ่ะ
นี่คือคนที่ตั้งใจทำงาน
ใช่ครับ
คุณจะเห็นแค่ขาแค่เท้า
พวกผมก็พร้อมที่จะเล่นให้เต็มที่
เฮ้ย ไม่ใช่ผมนี่แหละ ล้นอีกแล้ว
เรื่องทางของไปแทนเรา
Action
ต้องเสร็จตลอดเลย
ไม่ตลกครับทำงานซีเรียสทำงานซีเรียสทุกอย่าง
งานซีเรียสเหมือนกัน สั่ง cut ปั๊บ
โอเค
พรุ่งนี้มีงาน
มันมีกล้องจอ
ไปพร
มาไม่อ่านหนังสือ
เราเรียนกันด้วยลำแข้ง
เรียนกันด้วยลำแข้ง
แต่ละอย่าง อ่ะก็จบไปแล้วกับทั้งหมดเบื้องหลังทั้งหมด4 EP
คือแบบ คือจริงๆอ่ะอยากให้เยอะกว่านี้นะคือแบบ
อยากดูหลายๆฉากอยากดูเยอะกว่านี้
จริงคือแบบรู้สึกว่าซีอันยังน้อยแบบน้อย
มันน้อยนิดแต่แบบก็ได้เห็นบางมุมที่แบบเราไม่เคยเห็นไม่คือน้องวินนะคือน่ารักมากคือเป็นเด็กเล็กแค่หลังกล้องปุ๊บก็คือกลายเป็นน้องวินแล้ว
กลายแบบว่าแบบเล่น
พี่กับวินคือไม่มีแล้วนะถ้าหลังกล้องอ่ะ
จริงก็คือแบบคือรู้เลยว่าทุกคนอ่ะคือตั้งใจในแบบทำของ
ตัวเอง
ใช่คือแบบ
เหมือนแต่ละบทของตัวเองคือตั้งใจในของตัวเองมากๆทุกคนเลย
คือแบบ เยี่ยมเยี่ยมแบบ
จริงคือแบบผลงานก็เลยออกมาดีต่างๆเพราะทุกคนแบบเหมือนมีความตั้งใจกันหมดเนาะอะไรอย่างงี้แบบแต่ละฉากแต่ละฉากแบบเหมือนไบร์ทตั้งใจมากฉากที่หลับก็คือหลับจริงไปเลย ก็หลับจริงไปเลยสิคะเพราะว่าตั้งใจมากก็ต้องหลับจริงเอางี้
โอ้ย
ก็คือหลายๆฉากแบบจริงๆอ่ะแอบคิดว่าจะมีฉากที่ต่อยกันที่ฉากที่แบบที่ลานอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเอาไม่มีคิดว่าแบบซีนนั้นคือแบบมีต่อยตีกันเอาไม่ได้เห็นเบื้องหลังเพราะอยากเห็นเบื้องหลังว่าจะเป็นยังไง
นั้นแบบจะเป็นแบบจะเหนื่อยกันขนาดไหน
ก็คือแบบใครไปดูเบื้องหลังแบบ behind the scene ก็อย่าลืมไปดูนะคะไปดูแบบความตั้งใจของแต่ละคนไปดูของแต่ละซีนว่าเอ้ยคนนี้เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแบบไปดูเบื้องหลังเบื้องลึกกันว่าเอ้ยน้องๆน่ารักขนาดไหน
แล้วแบบพวกทีมงทีมมาคือแบบตั้งใจทำ
จริงแบบมันกี่เทก็จะได้แต่ละซีนออกมาเนาะทุกคนก็นั่นแหละค่ะใครไม่รู้ก็อย่าลืมไปดูนะคะแล้วก็ฝากช่องเรานะคะช่อง
จะแล้วมั้ย
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เรานะคะที่สำคัญ
ลืมกดกระดิ่งกันนะคะทุกคน
วันนี้ไปแล้วนะคะ
บ๊ายบาย